อุ้ยว่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีช่องมีนันธิดาชาแนลนะคะ ผู้ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ FC บ้านแสงทองฟินแลนด์จ้าพี่น้องจ้ามาหอดแล้วค่ะ มาหอดก็กินคือเก่าอีก
ไม่ได้กินอย่างเดียว
วันนี้นะคะ หนูทำ
ข้าวปุ้นก้อย
ข้าวปุ้นก้อยข้าวปุ้นก้อยน้ำปลาแดกต้มซุปหนิงทินกรนะจ๊ะ
อืม
น้ำปลาร้าต้มซุปกับให้แม่ต้อยซิมให้ ให้อิลาบานาชาแนลซิม
มานั่งพี่ยังวะมาซิมน้ำกันเดียว
พอลุงมากินข้าวน้ำกันค่ะมาหอดแล้วน้องซิมเมืองค่ะพี่น้องแซ่บปะน่ะ คือบ่
ได้ปะเนาะน้ำปลาแดกเนาะ
น้ำปลาแดกนัว
เออ
สูตรบุรีรัมย์วัดซานอืม
หิวหิวพี่น้องบายแล้ว
มาหอดบ่ายบ่ายกว่าๆบ่ายนิดๆบ่ายโมงนิดๆอะค่ะกับมีมันมีอะไรน้ำปลาแดกต้มสุกตำพริกกับกระเทียมพริกแห้งเลยค่ะตำพริกกับกระเทียม
นี่เห็นปะอย่างเนาะ
พริกแห้งแม่น
ผมก่อยเห็นปะอย่างคือยังเขาขนมจีนเนี่ยขนมจีนน้ำยาน่ะ
อันนี้ก็ลวกผักใส่
แม่น
อืม นี่ยำปลากระป๋อง นี่ หมูทอดไส้กรอกไข่เจียวขาดบ่ได้ค่ะ อืมแซ่บหลาย น้องอีทเป็นไดกินได้บ่
มานั่งกินน้ำแหน่ไม่เออ
มานั่งกินเป็นหมูแน่นี่มานั่งหัวโต๊ะให้แน่นี่ ไม่ต่อยค่ะนั่งหัวโต๊ะให้หน่อยค่ะ
อืม
มากิน เอาซิมบอกเบิ้งฝีมือลูกมันเป็นแนวใดเป็นตา
โอ้ย ตอบ
เลี้ยงลูกเลี้ยงผัวได้บ่
ตอบ สวัสดีค่ะ โอ้ย หัวหยุ่งหัวหยองพี่น้องเอ้ยกลัวว่าบ่อยากมาไก่ลูกไก่เต่ามันอยู่ในครัว
สวยคือเก่าล่ะค่ะแม่ต่อยสวยคือเก่า
ว่าเป็นหยังเด้ถ้ากันอยู่กันอยู่แตะมื้อเช้า
ผู้ใดเฮ็ดเนื้อแดดเนี่ย
ทำเอาเองค่ะ
แซ่บอยู่เด้แซ่บไหม
แม่เตรียมมักว่าเนื้อหมูมันอัน
อืม
อันเหลือจากอันนั้นหมู่บ้านก็เลยพากันว่ามักมันไปทอดให้ที่นครก็น่าเพิ่นนะ
นี่แหละค่ะกินดี
ได้กินโดนจะเฮ็ดเลยเนาะเนื้อแดดเดียว
เราก็เลยมักไว้อันผักเขาหนึ่งเอามันบ่นัวบ่ลูก
โอ้บ่แม่นแนวกินบ่แม่นแนวกินบ่คะแม่
เอามา เอาบ่นึกว่า
หาเสื้อก่อนบ่กาดบ่กาดเจลแอลกอฮอล์นะจ๊ะนาริตะเฮอร์เบิล
หาเสีย ว่ามันว่าบ่นัว
ว้าปลอดภัยไว้ก่อน เอาซิมให้ลูกเนี่ยมันเป็นแนวใดเป็นตาเป็นลูกมือแม่ต่อยได้บ่
แซ่บซิมแล้วแซ่บ แต่ว่าอั่นแม่บ่ได้กินซื่อๆบ่แม่นซิมแล้วแซ่บอยู่
นั่นกลัวล่ะ
อืม
ถ้าไหนกินคักๆมันบ่แม่
แซ่บอีหลีมันบ่ได้กินคักๆ
น้ำปลาแดกเพิ่นนัว
ครับ
สามขวดร้อยเด้อพี่น้องน้ำปลาแดก
อืม
ยิงทินกร น้ำปลาร้าต้มสุกนะจ๊ะปลอดภัย หายห่วง กินข้ามใหญ่กับยี่วาได้อพี่น้องกินอันอิสอาหารอีสานมันละแซ่บเนาะกินแบบบ้านๆเฮาจังซี่แหม่คันกินข้ามหน่อยมันบ่แซ่บเด้คือนั่นพ่อใหญ่บ่าวเฒ่าแล้วว่า
แม่น <coughs> ดึกคำใหญ่ๆคำตาตีเขาเอิ้น
อืม
คำตาตีติ
บ่ต้องปรุงหยังเพิ่ม
งาม
ตำแต่บักพริกใส่นะเทน้ำปลาแดกใส่จักหน่อยโอ้ยนัวคัก
พอดี พอดีเลยบ่ค่อยได้เฮ็ดกินบางหนึ่งหันก็สิว่าโจรบางหนึ่งหันแม่เตี้ยก็เฮ็ดหมี่กะทิเด้
จ้ะ
พากันจัดหมี่กะทิเข้าไปจักผู้ละสองถ้วย
ผู้ละสองถ้วย
อืมสองถ้วยพี่น้องว่าหั่น
มาหอดจะพักจะข้าว พักสักครู่นะคะรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็จะลงไปซ้อมนะจ๊ะ อันมีพัสดุมาหาจากแม่นี่ยังบุบ่ทันเข้าไปเบิ่งอยู่เอาไปอันสักหน่อยเพิ่นเอาไปไว้ในห้องนั่นนี่นะบ่ทันได้ไปเบิ่ง จักแม่นหยังบุ
มีเสื้อ FC ฝากมาให้ที่นครอยู่
อืม
อ๋อไปเบิ่งคลิปอยู่
จาก เออ นั่นแหละ
เบิ่งเบิ่งคลิปอันที่หลาบานนาชาแนลอยู่มื้อนั้นนางรุ่นอยู่ว่ะมีบ่น้อว่ะบัดสุดท้ายพุ่นน่ะ พี่หนิงจินกรว่าซั่น
เพิ่นฝากมาให้หมด
จ้ะ
ก็เลยพากันขอบบุญขอบคุณเพิ่นอยู่
นางเบิ่งคลิปทุกคนได้อยู่พุ่นน่ะเออไปแล้วไปลง
ซ้อมได้หันเนาะซ้อมทั้งผีสิเฮ็ดอีหยังเนี่ยเนาะ
อืม แล้วอยู่เว้าพื้นข่อยบ่พี่น้อง
ย่านเขาบอกพื้นกันแล้วเพิ่น
เดี๋ยวจักมื้อเฮาจักมื้อ
อืม
จักมื้อกัดที่นครเฮา
เนาะ
กัดจังได๋แม่กัดคือบ่หิวก็บ่คิดถึงหนูบ่
บ่เหี่ยวก็บ่ต้องกิน
โอ้บักสมคิด
ข้างละสิท
หิวกับสมคิดกัดกัน
หาเรื่อง หาเรื่องแกล้งที่นครจักมื้ออยู่เดี๋ยวให้เพิ่นเมื่อก่อน
บ่เหมือมาอยู่เลย
อ้าว
ท่านที่รถเหรอบ่เหมือเหรอดิ
ล็อกดาวน์อยู่พี่เลยเด้
อืม
อาทิตย์อาทิตย์ละเทื่อหนึ่งนี่เนาะก็
แม่นกลับก็สองมื้อสามมื้อหนึง
แม่นจ้ะเพราะว่ามันเวลาซ้อมกับไลฟ์มันก็มันหลายมื้อแล้วนะเมื่อเราก็แค่สองมื้อสามมื้อคันมีธุระก็ได้เมื่อคือว่าแหล้วเนาะ
อืม
อืมแซ่บนั่งซัดเอาซัดเอา
โอ้แซ่บ
ขนาดกินมีกะทิไปแล้วได้นี่
แม่นบ่
สองถ้วย
หมูแดดเดียวคันตากหลายแดดได้บ่แม่ มันสิแห้งโพดแม่นบ่
มันแหงบ่ได้เด้อลูกสันเขาสิบ่ว่า
แดดเดียว
เสียงกลองตึมๆเลยเด้อเฮาบัดนี้
อืมเพิ่นเล็งเหรอเด้อ
กินทันบ่อืมเดี๋ยว
ว่านเมื่อวานเพิ่นบ่อยู่เบิดมื้อตั่ว
แม่นบ่คะ
บอกเพิ่น
บ่ได้
คนไปหาอัน
แม่นจ้ะ
ต้องไปพุ่นอีก
แม่ยุ้ยไปนั่นแล้ววะค่ะอืม
แม่น แม่นจ้ะ
แล้วเป็นจั่งใดแหน่คะแม่ยุ้ยตอนนี้
เพิ่นไข้แล้วเดะเว้าออกคลิปไลฟ์สดแล้วเดะ
อืม
ตะกี้บ่บอกเลยดิ
เอาเอา
เพิ่นไลฟ์สดอยู่มื้อเช้าเพิ่นพากันไป
อืม เบิ่งอยู่ก็คิดนำอยู่
จ้า
เบิ่งคลิป เอ้าแม่ยุ้ยคือเป็นจั่งซี้เนาะ
จักเพิ่นเป็น จักเพิ่นเป็นจั่งใด
ไป ไปเบิ่งอันนั้นแล้วบ่คะเบิ่งทั้งสองทางแม่นบ่เทิงวิทยาศาสตร์เทิงไสยศาสตร์แม่น
ไปไปเบิดแล้วค่ะ
เอากินหมดแล้ว
เพิ่นก็รู้เรื่องแล้ว
อืม
กินหมดแล้วรู้เรื่องหมดแล้ว
เฮ็ดแล้วพากันไปเฮ็ดแล้วก็จั่งว่าเพิ่นเว้าจ่อยจ่อยขึ้นมานั่นแหล้ว
อืม
โอ้โห
บ่เคลียร์ก็เคลียร์
มันต้องมีคนเฮ็ดแม่นบ่
แม่นค่ะ
บ่เคลียร์ก็ต้องเคลียร์
แม่น
เขาฮู้บ่ล่ะบัดนี้ว่าใคร
ของของเพิ่นเอง
มันเป็น
อ๋อ
อืม
บ่ได้ว่าเพิ่นกันเด้อพี่น้องถามข่าวซื่อๆ
ถามข่าวค่ะถามข่าวกระซิบกันซื่อๆ
ค่ะเพิ่นก็บ่ได้ปิดอิหยังอะนะคะเพิ่นก็บอกมาจั่งซี้ค่ะเพิ่นบ่ได้ปิดเพิ่นก็เว้า
เพิ่นก็บ่ได้ปิดดอกเพิ่นก็บอกมาทุก อืมเพิ่นบอก
ให้หมู่รู้รู้แบบนี้เลยนะ
จ้ะแม่
รู้หมดอยู่
มันจะออกเผ็ดเดะแม่เผ็ดพริกกับกระเทียม แต่ว่าเป็นสมุนไพรเด้ค่ะ ต้มน้ำปลาแดกอะเอาเอาตะไคร้ใบมะกรูดใส่อีกเด้สมุนไพรคุณจ๊ะ
เอาลืมเอาสารให้แซ่บอยู่ แต่ว่าแม่อิ่มบ่แม่นว่าบ่บ่แซ่บเด้แซ่บอยู่
จ้ะ
กินกินเส้นอยู่ล้วนมื้อเนาะ
กินเสียนลวดมื้อนี้
กินเส้นอยู่ล้วนมื้อ
ครับเขามันหลาย
แต่ละมื้อจักแม่นหยังแหน่หลายอย่าง
อืม
คือแบบ กินอิ่มกินเต็มเนาะค่ะพี่น้องบ่บ่มีว่าขาดเขิน
อืม
อืม
แม่ครัวน่ะแฮงโตดี กินอยู่หมดมื้ออันใดมาก็เสียมอันใดมาก็เสียม
บ่ต้องห่วงแม่ครัวเลยแม่นบ่แม่
แม่นอย่าถามว่าแม่ครัวมากินข้าวอย่าว่า กินอยู่ลวดมื้อ
เดี๋ยวมีขออนุญาตไปเอาแก้วน้ำแป๊บนึง โอ้ชูสวย ดูแล้วก็สวยอีก
อ๋อ
พี่เจฟซีส่งมาให้ค่ะ
เดี๋ยวซีสื่อสุดไม่เพิ่นพี่น้อง กินอย่างเดียวได้ไหวเมื่อย แต่มาหอดไปแล้วพี่น้องกินอยู่เนี่ย กินทุกอย่างเอาเลยน้ำรถก็เฝ้ามาเฝ้ามาเนาะน้ำรถก็ได้ไม่ได้จอดได้เลยไม่ได้จอดซื้อยังไงมันออกจากบ้านมันกินเรียบร้อยกว่านึงแล้ว
สู้ๆค่ะ ได้เอ็มลอยขวดหนึ่งแล้วจนหอดยาโซกักเลย
นั่น
ขั้นเป็นกินอยู่บันสิรวยใส่รวยใส่เลยนี่
อืม
ใส่กรอกนี่ก็แซ่บ
แซ่บอร่อยทุกอย่างเลยค่ะอ่ะพี่น้องคะเดี๋ยวนันธิดาก็หน้าก็สิ
แม่นเฝ้ากินเฝ้าไป
กินให้แล้วเฝ้ากินเฝ้าไปเดี๋ยวเพิ่นสิถานะจ๊ะคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรับชมนะคะ
อืม
ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะจ๊ะขอบคุณบ้านแสงทองฟินแลนด์ FC บ้านแสงทองฟินแลนด์ทุก ๆ ท่านนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ.